สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย Aprilia ได้ทำการเปิดตัว เอส อาร์ หนึ่งหกศูนย์ สองพันยี่สิบสอง รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ที่มีงานดีไซน์แบบสปอร์ตผสมผสานกับความทันสมัยในประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่ากำลังได้รับกระแสความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยงานออกแบบดีไซน์ของ Aprilia เอส อาร์ หนึ่งหกศูนย์ สองพันยี่สิบสอง นั้นจะค่อนข้างแตกต่างไปจากรถสกูตเตอร์อื่นๆในอินเดียนะครับ เพราะนอกจากมันจะมีความสปอร์ตเฉียบคมแล้ว ยังเน้นมิติของตัวรถที่มีความคล่องตัวสูงด้วย รวมไปถึงความทันสมัยในการเดินเส้นสายต่างๆ มาพร้อมกับล้อขอบ สิบสี่ นิ้ว ทำให้มันดูมีความสง่างามในตัว ทางด้านของกำลังนั้นตัวรถจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft สาม วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด สิบเอ็ด พี เอส และแรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดหก นิวตันเมตร ระบายความร้อนด้วยอากาศ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล นะครับ ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี รูปทรงตัว X หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนผ่านทางบลูทูธได้ ระบบเบรกจะมีตัวช่วยป้องกันล้อล็อกฉุกเฉินอย่าง เอ บี เอส มาให้ด้วย ราคาของ Aprilia เอส อาร์ หนึ่งหกศูนย์ สองพันยี่สิบสอง ในอินเดียนั้นจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้ยังมีรุ่นตกแต่งพิเศษอย่างคาร์บอนและก็รุ่น Racing ด้วย อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นนั้นเรายังไม่แน่ใจว่ามันจะได้ทำตลาดในประเทศอื่นๆอีกด้วยหรือไม่หลังจากนี้ แต่ถึงจะมีการทำตลาดนะครับ คาดว่าโครงสร้างราคาของตัวรถก็จะสูงกว่าที่อินเดียไปในระดับหนึ่ง เหมือนกับรถอินเดียรุ่นอื่นๆหลายรุ่นในกรณีก่อนหน้านี้นั่นเองครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส